สามเอากดแล้ว
เควิเวอร์วันนี้ผมจะพามาปราสาทเฮือนหิน ก็ มันเป็นที่ที่ผมลืมไปเลยเพราะว่า ส่วนใหญ่คุณแฟนเขาจะนำเสนอ ไปวัดต่างๆเนาะเธอเนาะ แต่ทำไมวัดนี้เธอเอ้ยแต่ทำไมที่นี่เธอถึงไม่อยากพาเขามาวะเธอ หรือว่ามันเหนื่อยจากยังไงวะเธอ ฮะมันเหนื่อยเหรอ มันเหนื่อยหรือมันยังไง
บนหนึ่ง
อ้าวทำไมถึงไม่อยากพามาอันนี้ล่ะ <laughs> มันก็ไม่มีทางไหนที่ดีนะ แล้วทางขึ้นตรงไหนสามารถขึ้นตรงนี้ได้เลยไหม หรือว่าเขามีบันได
มันมีข้างล่าง
หรือว่าต้องไปด้านขวา
ไปด้านขวาจะมีคันได ไปทางซ้ายเนี่ย
เราจะไปขวาหรือไปซ้าย
ไปซ้าย
ไปซ้ายดีกว่า มาข้างๆก็ได้นะ มาเดินข้างๆเลย ตากล้องเขินอะไรมันไม่ได้ถ่ายตากล้องนะมันถ่ายคนไอ้นี่ มันถ่าย MC มันไม่ได้ถ่ายมันไม่ใช่ตากล้องถ่ายตัวตากล้องเอง นี่ไงมาเดินขนาดระวังระวังเหยียบขี้งัวถ่ายขี้งัวถ่าย ก็เนี่ยมาเดินข้างๆกันเนี่ย
เออก็เดินสิเดินตรงนี้สิ
ก็เขาปิดอยู่เราจะมาทางนี้ทำไมอะ
เอาเราก็ต้องอ้อมดิ
เอาหมายถึงอ้อมไปนู่นเหรอ
ใช่
แล้วทำไมเราไม่อ้อมไปนู่นตั้งแต่แรก <laughs> ไม่จริงๆ MC ควรจะต้องอายชาวบ้านนะอันนี้ตากล้องอายชาวบ้าน เดี๋ยว ถ่ายไปนะแผ่นไปนะ มันเป็นปราสาทยุคไหนวะเธอ เดี๋ยวให้ จริงๆก็คงเป็นขอมอะไรพวกนั้นแหละ แต่น่าจะหายากหน่อยนึงเนาะเพราะว่าขนาดหาใน Google ยังไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ชื่อว่าปราสาทเฮือนหิน แล้ววัดอันนี้คือวัดอะไร
วัดเฮือนหิน
วัดเฮือนหิน เหมือนผมได้มา2จังหวัดเลยนะวิวเวอร์ผมได้มา2จังหวัดเลยนะถ้าคุณแฟนไม่บอกนะผมก็คิดว่าตรงนี้คือมุกนะครับแต่จริงๆไม่ใช่อันนี้คืออำนาจนะฮะ เหมือนผมได้มา2จังหวัดในเวลาเดียว เธอถ้าเธอซูม
ชื่ออำนาจ
เธอถ้าเธอซูมนะถ้าเธอซูมนะ เวลาถ้าเกิดเธอซูมแรงเกินไปนะเธอเข้าใจไหมมันจะไป โฟกัสแล้วมันจะไปจิ้มจอแล้วมันจะล็อกโฟกัสเข้าใจไหม ถ้าเธอไปจิ้มแรงอ่ะมันจะขึ้นกรอบสีเหลืองใช่ไหม ถ้ามันจะล็อกโฟกัสนะแต่ถ้ามันเป็นสีขาวอ่ะมันจะไม่ล็อกโฟกัสนะ อันนี้เป็นสีอะไร
เป็นสีขาว
เธออย่าให้เป็นสีเหลืองนะถ้าเป็นสีเหลืองมันจะขึ้นโฟกัสตรงไหนเป็นโฟกัส มันจะล็อกไว้อะแล้วมันจะทำให้ตรงอื่นไม่ชัดอะเข้าใจไหม
โอเค
อันนี้เป็นอะไร 0.5 ไหม
0.9
ขอ 0.5 จิ้มได้จิ้ม 0.5 ได้
0.5
เขาต้องการกว้างไงเข้าใจไหม
เข้าใจ
viewer ครับอันนี้คือ real ที่สุดเลยนะครับแบบเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะเธอที่เธอจับกล้องให้เขา
ใช่
เป็นครั้งแรกเลย แต่ viewer อย่าคิดว่ามันเป็น ดูเหมือนสนุกสนานนะครับจริงๆก็ <laughs> ด่ากันไม่หยุดนะฮะ เอามานี่ดี บอกให้มันขนานเนี่ยเดินขนานกันเนี่ยไม่งั้นเขาไม่เห็นตากล้อง มาขนานกันดิ เดินมาให้มันเท่ากันเดินมาให้มันเท่ากัน เท่ามันต้องเท่าเสมอ
มันใกล้มันชิดเกิน
เอ้าก็ถอยดิ มันกว้างอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็ได้อยู่ทำนี้แหละ
0.5 มันได้เหรอ เอ้าประตูปิดให้ขึ้นยังไง
เออ
ไม่ได้ให้ขึ้นแล้วเหรอ อ้าว
น่าจะใช่
ถ้าไม่ได้ให้ขึ้นก็ไปด้านนึงก็ได้ ไปฝั่งนึงก็ได้ถ้าไม่ได้ให้ขึ้นแล้ว ประตูนี้ก็ปิดนะครับเธอซูมไปดิ0.5 น่ะ5 เท่าน่ะ
เขากลัวมันอะไร
กลัวมันล็อกเหรอกลัวนิ้วพลาดใช่ไหม
กลัวหินมันถล่มหัว กลัวหินมันถล่มหัว
<laughs> หินมันถล่มหัว
หินมันทับหัว
เธอสังเกตไหมว่าเวลาที่เราไปสถานที่ที่มันเป็นประวัติศาสตร์อ่ะมันจะชอบมีต้นลั่นทมเธอสังเกตไหม
ใช่
อยู่ไทยก็เหมือนกันมันเป็นอะไรวะ มันแปลกเนาะ เอาเธอมันมีบันไดให้ขึ้นสองฝั่งเหรอ
ใช่ตรงฝั่ง
เนี่ย viewer ดูนะครับ เห็นไหมว่าเนี่ยเธอก็กดศูนย์
อืม
บันไดสองฝั่ง
นี่ไงก็สองฝั่ง
แต่ถ้าเธอจิ้มอ่ะเดี๋ยวมือเธอสั่นเธอเข้าใจไหมแล้วมันจะไปล็อกโฟกัส ถ้าเกิดเธอจิ้มไม่แม่นอ่ะมันไปล็อกโฟกัสแล้วมันจะขึ้นกรอบสีเหลือง เอาเรามาใกล้ๆได้ไหม เรามาใกล้ๆตรงนั้นได้ไหม
ได้
นะ เพราะว่าอยากดูไงไม่ใช่อะไร
หรือว่าเขาจะปิดประตู ที่มีแบงค์ใช่ไหม
มีนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้ว แต่เราจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยว จะเป็นการ ผิดกฎแล้วก็ข้อห้าม
ทำไมหินทับหัวตาย
เธอดูดิ เธอ
เออก็ให้ดูอยู่
น่าจะให้ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ไหม
ขึ้นไม่ได้เห็นไหมปิดอยู่จะขึ้นทำไม
ไปตรงร่มดีกว่าเธอ แล้วถ่ายใครนะ
เขาเดินลง
ทำบันไดอย่างดีนะวิวเวอร์แต่เขาไม่ให้ขึ้นแล้วครับ เธอแค่ประตูดิ แค่ประตู ระวังมันล็อกโฟกัสนะ อ้าวเธอ แล้วตอนที่เธอมาครั้งที่แล้วนะเขาเปิดฝั่งไหนให้ขึ้น
เขาเปิดบานเขาเปิดฝั่งโน้น
มันมีแค่สองฝั่งใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เขาก็ไม่ได้ปิดนะ
วิว แต่ไม้ยังแน่นหนาอยู่นะเนี่ย
เออเขาเพิ่งทำใหม่
ไม้ยังแน่นหนาอยู่นะ
เขาเพิ่งทำใหม่ ปราสาทก็ จะเหมือนปราสาทขอมทั่วไปนะ
เธอมันไม่มีเสียงเธอหรอกเพราะว่าไมค์มันอยู่ที่เขาเข้าใจไหม เธอไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่ติดเธอเลยไม่ว่าจะภาพและเสียง ขอไปนิดนึงได้ไหมเดี๋ยว ขอไปนิดนึง เพราะยังไงมันก็เข้าไม่ได้อยู่ดีเข้าใจไหม
เขาไม่ได้อะไรนะเขาไม่ได้ล็อกนะ
ขอเรา
เขาให้เข้าอยู่
มาดิ สาธุ แต่เป็นกลิ่นธูปอะ
เข้าได้ฮะ
เป็นกลิ่นธูปอะ
กินทูบเข้าได้
เชิญนั่นดิ
แต่เขาไม่กล้าเข้า
ไม่กล้าจับ ถ่ายอะไร
เธอเขาเอานั้นกัน
ถ่ายอะไร มันเห็นคนบ้างหรือเปล่า
เห็น
โอเคไม่นั่นหรอกไป เขาขอลงไปนี่นะ
เออทางให้ลงก็บลง
เธอก็ลงนั่นดิ ตอนแรกอะ ผมคิดว่าเธอ โอ้ยตากล้อง ตอนแรกอะผมคิดว่า มันคงจะเป็นเวิ้งกว้างนะครับแบบอยู่กลาง แบบป่าเลยนะฮะที่ไหนได้มันติดแคมของนะครับ ติดฝั่งโขงของ อำนาจเจริญนะครับ <laughs> ตะโกนเก แต่อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นหินใหม่นะเธอเนาะ
อันนี้เขาเพิ่งสร้าง
หินใหม่ แต่พวกนี้น่าจะเป็นหินเก่านะ
อันนี้
หินที่เจาะรูเนี่ยคือหินเก่า ไป เดี๋ยวเราไปเดิน ชม เขาเรียกอะไรไม้ใหญ่นะครับดู
มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ
มันเป็นต้นไม้แบบ ป่าลึกอะครับต้นไม้แบบ หลายร้อยปีอะ มานี่ดี เธอระวังเหยียบขี้งัวนะ เฮ้ยสวยเนาะเธอมันเป็นเหมือนลายเชื้อรามันเป็นเหมือน
เชื้อรา
แต่ว่ามันดูแบบ ดูเหมือนคนมาวงเนาะ
เออ เออมันเป็นเชื้อรา
เธอก็แค่ไปเขาดูหน่อยดิ
ก็ส่งให้ดูเลยโอ้
แต่มันจะมีหมู่บ้านคนด้วยเนาะเธอเนาะ
สวยนะเป็นลาย
เธอมันจะมีหมู่บ้านคนด้วยเนาะ
ใช่
ขี้งัวอาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจะเลี้ยงวัว ชาวบ้าน
ก็ทำให้
ส้วมก็มีนะครับนู่นอยู่ไกลๆ มีรถเข้ามาอีกละ
ก็จะมี
<laughs> เธอพูดไปเถอะเขาไม่ได้ยินเสียงเธอหรอก
คือ
เพราะว่าไมค์มันอยู่นี่ เดี๋ยวเราลองเดินไปตรงเถาวัลย์ได้ไหม อยากไป อันนี้คือแบบว่า ลองเทคเลยนะครับคือถ่ายยาวเลยอะ เทคเดียวเลยอะ อุ้ยเธอสวยเนาะแต่ก็ดูน่ากลัวนะเธอเนาะ
อืม
เธอว่าไหม ดูเหมือนงูเนาะ เธอเดี๋ยวเขายืนแล้วเธอกดปุ่มสีขาวถ้าเธอกดปุ่มสีขาวมันจะคือถ่ายรูปเธอ กดปุ่มสีขาวทีเดียวแล้วก็ปล่อยมันจะเป็นการถ่ายรูป ปล่อย
อ๋อ
วิดีโอมันก็ยังถ่ายอยู่แหละแต่ว่ามันจะเป็นปุ่มสีขาวกดปุ๊บแล้วก็ปล่อยมันจะเป็นถ่ายรูป
อ๋อมันไม่เห็นถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวมันอยู่ในอัลบั้มเลย
อ๋อ
มันมีปุ่มสีขาวอยู่ใช่ไหม
อืม
เออเอาถ่าย
หนึ่งสองสาม
เออแค่นั้นแหละ
ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวมันอยู่ในอัลบั้ม เธอไม่ได้ใช้กล้องอ่ะ ซื้อมาไม่เคยเล่นเธอจะรู้อะไรอ่ะ เนี่ย
เหรอ
ถ้าเราเห็นเถาวัลย์อย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่ามันคือป่าลึกเนาะเธอเนาะ
ใช่
เธอลองแคบแถวนู้นให้เขาดูหน่อย แต่นี่ก็สวยนะ
แต่ทำไมเวลาซูมตรงไกลมันไม่โฟกัสนะ
ก็มัน ไม่รู้จะจับจุดอะไรไงมันไม่เจอวัตถุ
เหรอ
อืม ลอง ให้เขาดูดิ มันไม่ต้องถึง5ก็ได้ถ้าเกิด
เออก็ไม่ได้โทษห้า
ถ้าไกลอ่ะมันก็คือ5
ว่า
เดี๋ยว คือเราขอความเย็นก่อนไงเพราะว่าตรงนี้มันเย็น เดี๋ยวเราจะออกไป ถ่ายรูปที่หินอีกทีหนึ่ง แต่ต้องบอกก่อนนะว่าของจริงสวยนะเธอเนาะ
เออ
มันไม่ได้เหมือนในวิดีโอนะ ในวิดีโอมันดูธรรมดานะครับแต่ของจริงมันสวยนะ
เหมือนอยู่ในป่าเลย
เหมือนอยู่ในป่าลึก
แต่เป็นป่าโล่ง
ใช่แต่เป็นป่าโล่ง พอดูจากลักษณะแล้วเขาน่าจะถางเธอว่าไหม
ๆเออ
เธอ ดูจากลักษณะแล้วเขาน่าจะถางเนาะ
ใช่
นี่เถาวัลย์ใหญ่นะ แต่อันนี้เล็กมาก
อันนั้นไม่ได้เล็กมาก เล็กมาก
เล็กมากเนี่ยเส้นเดียวด้วย เล็กมาก เธอเขาว่าไปตรงนู้นไป ไปตรงนู้น เธอเดินไปรอเขาสิ เธอหยุดพักก่อน อันล่าง นู่นครับ สิ่งสวยงามอยู่ข้างหน้า แต่ยังไม่ใช่ พักชมโฆษณาสักแป๊บไม่ใช่ เนี่ยดูสิ่งสวยงาม เย็นเนาะเธอเย็นไหม
เย็น
เฮ้ยเธอมันไปได้เหรอที่หรือว่าเป็นที่คนอื่น
ไม่ไปได้ก็ที่วัดนี่แหละก็เห็นเขา ขี่มา มันเป็นที่ หรือว่าเธอจะไป
ไม่ไปหรอก จะไปเหรอ
ขี่รถไป
ไม่ใช่หมายถึงว่าแค่เดินออกไปนอกประตูเนี่ยเราจะออกไหม
เดี๋ยวขี่รถไป
แล้วเราไม่ล็อกคอรถเหรอ
ล็อกเลย อุ้ย เจอโดนหัว อืมรถหายนะเธอเนาะ อันนี้มันเป็น รถหาย
คืออะไร
ก็คือศาลเจ้า
อ๋อ
ที่ ก็คือศาลเจ้าที่
เธอถ่ายเขาดูดิ
เขาไม่กล้า
อ๋อ
เขากลัว
โอ้วิวเวอร์มันเหมาะแก่การถ่ายหนังมากเลยครับแบบ คือทางมันแบบ มันเหมือนอีสานบ้านเราอะแต่ว่า มันดูดีกว่าอีสานคือมันธรรมชาติจริงๆอะมันเหมาะแก่การถ่ายหนังพวก ลูกทุ่งอะไรมากๆเลยอะ จริงนะ
อืม
แบบ โค้งอะไรงี้มันเหมือนแบบ เหมือนฉากในละคร
คนเลย
ละครแบบละครลูกทุ่งลูกทุ่งอะ ดูดิ เห็นไหมโค้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยเธอดูดิมันโค้งมา แผนให้เขาดู
โค้งมาแล้วก็นึง
แต่ว่า ในกล้องมันไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับแต่ของจริงนี่บอกเลยว่าร่มเย็นมากเธอให้เขาดูต้นไม้ดิเนาะต้นไม้นี่เป็นร้อยปีนะเนาะ มันใหญ่มาก ถ่ายโคนอ่ะเขาจะได้เห็น เพราะว่า เธอเราลองเดินไปอีกสักนิดนึงได้ไหม
ได้
แค่ตรงนี้พอ มานี่ดิ เอออยู่นั่นก็ได้เขาได้เห็นวิว อ๋อเป็น นาละ แต่อันนี้ไผ่ตรงใช่ไหมเธอ
อืม
อันนี้มันไผ่ปลูกหรือเปล่ามันเป็นไผ่ตรง
เนาะ
ใช่ไหม เธอว่าเหมือนไผ่ปลูกไหม
ไม้ช่างไฟ
ฮะ
หน่อไม้ช่างไฟ
ไม่มันเหมือนไผ่ปลูกใช่ไหมมันตรงอะ
เออหน่อไม้ไผ่ปลูกนั่นแหละ
อ๋อนี่เป็นบ้านคนละ
เอออันนี้เป็นแดงของพระเจ้า อันนี้เป็นศาลเจ้า ศาลเจ้าที่
อุ้ย เขาก่อไฟเธอ
เขาทำฐานบ่
อ่า
เขาถ่าน
ไปเข้าไป
เนาะ
ดูไหมดูเขาเผาถ่านเหรอ
มันจะโล่งๆใช่ครับ
ใช่ไหมเขาเหมือนเขาเผาถ่านเลย เดี๋ยวไป ปราสาทกันต่อครับ เธอไม่มาข้างหน้าเขาบ้างเหรอเนี่ยมาเสมอนะ
ข้างนอกนี่ลมแรงนะ
อ่า
ก็ถ่ายตามอยู่ชี้ไปตรงไหนก็ชี้ตามไปตามอยู่
ไม่เธอเข้าใจไหมว่าเวลาคนที่ถ่ายเสมอกันน่ะเธอสังเกตไหมเวลาที่เขาถ้าคนถ่ายเสมอกันน่ะภาพออกมาน่ะมันจะสวยเอาเธอสังเกตไหมเวลาเธอดูใน YouTube ดูในอะไรอะเวลาคนที่ถ่ายกันตากล้องที่เขาถ่ายให้ด้านข้างอะ มันจะสวยภาพออกมามันจะดูสื่อสารง่ายแต่พอเดินตามหลังเนี่ย เหมือนมันเหมือน
มันอยู่ตรงมันจะไม่เห็นวิวมันจะเห็นแต่เนี้ย
ใช่ไหม
เนี้ย
ไม่แต่ถ้าภาพเวลาเราเห็นใน YouTube ในวิดีโอเงี้ยใช่ไหมล่ะในโทรทัศน์น่ะเวลาตากล้องเดินขนานคู่กับ MC อ่ะมันจะดูสวย หมายถึงภาพมันจะ
มันชิดเกินไปมันกดเนาะ
ไม่ภาพมันจะดูเข้าใจง่ายไงเข้าใจไหม
โอเคอ่ะ
หมายถึงว่าภาพมันจะดูเข้าใจง่าย
เขาเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่ามันใกล้แล้วมัน ไม่สวย
ไม่ใช่หมายถึงว่าภาพที่มันขนานกันอย่างเงี้ยมันจะดูสวยมันจะดูเข้าใจง่าย นู่นก็มีคนมานะ
มันเลื่อน
แคบดิ <laughs> ระวังเด้อ ระวัง วิวเวอร์ฮะแล้วไม่ใช่อะไรนะครับ คือแทนที่จะบอกผมก่อนนะครับว่าจะถึงแล้วอันนี้พอเลี้ยวโค้งปุ๊บถึงเลยผม คือเข้าใจไหมว่าตลอดระยะทางน่ะเราตะเบงเสียงคุยกันไงแล้วคอแห้งคือน้ำเปล่าไม่มี น้ำอัดลมไม่มีช่วยให้มันสู้ซ่านะพอเลี้ยวโค้งปุ๊บถึงเลย คือ ถ้าเขาบอกก่อนน่ะมันจะได้แบบถ่ายทางเข้าตั้งแต่แรกคือเข้าใจไหมว่า first impress น่ะความรู้สึกแรกอ่ะ มันจะได้แบบ ว้าวอะไรเงี้ยมันจะว้าว
เอามันก็ว้าวไง
<laughs> คือมันไม่ได้ว้าวแรกอันนี้มันเป็นว้าวที่สองไงเพราะว่า คือมันเห็นไปแล้วไงเข้าใจไหมคือเราไม่ได้เห็นพร้อมกล้องไงเข้าใจไหม
เจ๊
ถ้าในโลกของ YouTube อะโลกของ creator น่ะคือมันต้องเวอร์เวอร์คูณสองไงเออ เธอ สวยดีนะเธอดูดิแคบดิ
เออสวย
เหมือนมันไต่อะเหมือนใบมันไต่อะฟุบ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 
ใช่
ไป เห็นไหมล่ะลมแรงจะตาย
อืมลมแรง แต่เมื่อกี้ไม่มีลม
เธอถ่ายไปนั่นดิ
กลิ่นคือ
เดี๋ยวตอนกลับเรามาถ่ายรูปหน้าปราสาท
โอเค เขาบอกว่าตอนกลับมันไม่กลับมาทางนี้
ต้นไม้ใหญ่ ไม่ก็เราถ่ายหน้าปราสาทนี่ไงเข้าใจไหมถ่ายปราสาทถ่ายหน้าปราสาทถ่ายรูปแล้วเราก็กราฟเราไม่ได้ไปถ่ายไอ้พวกเนินหินพวก ขัวตรงนั้นไม่ใช่เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจว่ายังไงเนี่ย ให้เขาดูต้นไม้เลยเนี่ย ต้นไม้พันปี
ใหญ่มาก
เธอเดี๋ยวเขาลองเดินขึ้นไป เนี่ย แต่ไม่กล้าว่ะกลัวเขาว่าเนาะ
เออ
แบบ เขาห้ามขึ้นอ่ะ
ก็เขาว่า เธอก็จะแหก
<laughs> เธอก็อย่าแหก <laughs> เธอก็อย่าแหกแหกอะไร แหกกฎ
กด
แค่ยืนตรงนี้ก็ได้มั้งไม่ได้เป็นไรไม่เป็นไรหรอก เธอเขานั่งแล้วถ่ายให้เขาหน่อยดิถ่ายสีขาวอะ ถ้ามันกว้างเธอก็ซูมให้หน่อยแล้วก็ กดสีขาวแล้วก็ปล่อยอะ
เขาไม่รู้เลยว่ามันถ่ายหรือไม่ถ่าย
ถ่ายเดี๋ยวมันลงอัลบั้มกดยังอะสีขาวอะ
ก็กด เนี่ยมองมา เออบทถ่ายอยู่ว่าเด้อ
<laughs> ไม่เดี๋ยวเราถ่ายรูปตอนก่อนกลับอีกทีหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยเธอเห็นไหมเขาบอกเธอแล้วเห็นไหมแค่ไปดิ เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าทางเข้ามันสวย ไม่ใช่เขาให้เธอแคบคนเมื่อกี้อ่ะ เขาให้เธอแคบตอนที่คนกำลังถ่ายรูปกัน
กำลังเดินมา
พอแล้ว เขา
ถ่ายไหม
เขาให้เธอแคบจังหวะที่คนเขากำลังถ่ายรูปอะ
เอามันไม่รู้ว่าติดเนาะ ถูกไหม
มันสวยดีนะมันร่มรื่น
มันร่มรื่นมันต้นไม้ใหญ่ ฮะ จะขึ้นไปทำไม ขึ้น
เธอถ่ายดิ จริงๆ MC น่าจะอายนะแต่ตากล้องแบบอายเวอร์อะ
อะไรก็ไม่รู้ไม่เห็น
เอ้าถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอเค
นั่นแหละถ่ายไม่ติดอย่าว่ากันเด้อ โอ้โหเด้อ
ทำไมเราไม่มาด้านนี้ล่ะ เขามีข้อเสนอให้เธอสองอย่างหนึ่งถ้าเกิดเธอเป็นตากล้องให้เขาแล้วเธออาย เขาเสนอเธออย่างนี้นะ หนึ่งถ้าเธอเป็นตากล้องให้เขาแล้วเธออาย เขาจะถ่ายเองแต่ถ้าเขาถ่ายเองปุ๊บแล้วติดเธอเขาจะไม่เซ็นเซอร์เธอเวลาเธอลง YouTube เขาให้เธอเลือกเอาว่าเธอจะเอาไหนเธอต้องการแบบไหนอ่ะระหว่างเธออายกับคนที่
ไม่ได้
เธออยู่หลังถ้าเธอเขินกับคนที่อยู่หลังกล้องอย่างนี้กับการที่คนได้เห็นเธอทั่วโลกที่เธอลงในช่องเขาเธอเอาไหนอ่ะ เขาเสนอให้เธอสองอย่างแค่นี้เอง
เดินมาให้ตัวตายให้
ฮะ
เดินไม่สวยอยู่วะนะเดินมา
<laughs> ไม่ใช่ เขาถามเธอเธอเอาไหน
เอา
เธอ เธอเขินคนสถานที่จริงหรือว่าเธออยากเขินคนทั้งโลกเธอเอาไหนอ่ะ เธอเลือกเลยเธอจะเอาไหน
เอาสถานที่จริงดิ
อ่า
ป้าถ่ายไหม